สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ PuddingKat Channel นะคะ วันนี้กลับมาพบกันกับเกม Ragnarok M Classic กันจ้า ตามหัวข้อคลิปนะคะอ่ะเดี๋ยวก่อนที่เราจะพูดถึงหัวข้อคลิปนะคะ ก็ตอนนี้เกมใกล้เปิดแล้ว แคทก็มีทำคลิปข้อมูลพวกตัวละครเลือกอาชีพ ใครยังเลือกไม่ได้ก็สามารถเข้าไปดูได้นะคะแคททำไว้ทั้ง tier list PVP PVE แล้วก็รวมถึงสรุปอาชีพด้วย โอเคมาเข้าถึงสาระสำหรับหัวข้อคลิปในวันนี้นะคะ ทุกคนก็จะเป็นแน่นอนนะครับเกี่ยวกับกิจกรรมการันตีการ์ด MVP หนึ่งใบที่มันจะมาในช่วงเปิดเกม เออสำหรับใครที่ยังไม่รู้ว่าเฮ้ยอาชีพเราเราจะเลือกการ์ดไหนดี การ์ดไหนคุ้มเลือกอะไรมาดีคาดว่านี้เป็นอะไรที่สำคัญมากอยู่นะ โดยเฉพาะสำหรับแบบสายฟรีสายประหยัดอะไรเงี้ยสายเติมน้อยๆอะไรเงี้ยคาดว่าการที่เลือกถูกก็จะช่วยอะไรได้มากขึ้นเยอะเลยค่ะ ก่อนที่จะเริ่มข้อมูลนะคะ ก็ฝากกดไลค์กด subscribe แทนกำลังใจให้กันก่อนนะครับ พร้อมกันแล้วก็มารับชมกันได้เลยจ้า แคทขอแนะนำร้านเติมเกม Ragnarok M Classic ผ่าน ยู ไอ ดี นี่เลยร้าน Richman Shop ราคาถูกเติมไวใช้แค่ ยู ไอ ดี ที่สำคัญบริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หรือเพื่อนๆอยากเติมเกม ro ภาคอื่นๆก็มีเหมือนกัน เติมเกมบนเว็บรับส่วนลด Richman Coin พร้อมผ่อนได้นานสูงสุด สิบ เดือน มีเกมชั้นนำมากมาย และแอดมินดูแล ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ทั้งเว็บและไลน์ด้วยนะ เติมเกมถูกเข้าไวผ่อนได้มีเงินคืนที่ Richman Shop นะคะทุกคนก๊อกก๊อกสำหรับใครที่อยากจะฟาร์มเกมต่างๆ มากมายเหมือนแคทอย่างเช่น The R O L O โยกังคาบาวนู่นนั่นนี่ เอ็น ซี ก็แล้วแต่นะ แต่ว่าไม่อยากว่างปล่อยบอทในคอม วันนี้ขอนำเสนอ ยู จี Phone ค่ะ แอปพลิเคชันที่จะช่วยเพื่อนๆ ฟาร์มได้อย่างง่ายดายและก็สะดวกมากขึ้น ยู จี Phone นะคะ ก็จะเป็นแอปพลิเคชันในระบบคลาวด์นะ คือมือถือเครื่องหนึ่งเราก็จะสามารถเปิดบอท auto farm ได้ทั้งวันทั้งคืนนะคะ ไม่ว่าเราจะปิดมือถือปิดคอมคอมพังเน็ตเน่าอะไรก็แล้วแต่ มันก็ยังฟาร์มให้เราอยู่ตลอดไปนะทุกคนเหมาะสำหรับสายฟาร์ม hardcore แบบพวกเรามากๆ ที่ไม่อยากมือถือแบตเสื่อมหรือว่ากลัวเปลืองค่าไฟนู่นนั่นนี่แคทบอกเลยว่า ยู จี Phone ตอบโจทย์มากๆนะคะ เพราะว่าราคาเริ่มต้นเพียงวันละสิบบาทเท่านั้น เพราะฉะนั้นใครที่สนใจแล้วก็สามารถดาวน์โหลดในลิงก์ข้างล่างได้เลยนะคะแคทแปะไว้ให้หมดแล้ว ที่สำคัญอย่าลืมใส่โค้ด เค เอ ที ห้าห้าห้า ด้วยเพื่อรับส่วนลดอีก ยี่สิบบาทนะคะ นอกจากนี้โปรแกรมมันยังมีให้เราได้ทดลองฟรีกันก่อนด้วยนะคะ อย่าลืมจิ้มไปลองกันนะทุกคน โอเคสำหรับใครที่สงสัยนะคะ ขออนุญาตสรุปกิจกรรมคร่าวๆแล้วกันว่าเอการ์ด เอ็ม พี เอ เนี่ยมันจะได้ฟรีจากอะไร มันจะเป็น quest ของกิจกรรมนะคะ คือเมื่อเราทำ quest เสร็จแล้วเนี่ย ก็จะทำให้เราเนี่ยสามารถสุ่มการ์ดจากในนี้ทั้งหมดนะคะ ซึ่งมันก็จะมีทั้งการ์ด MVP การ์ด mini boss อะไรอย่างเงี้ยทั่วไปเนาะตามนี้เลยตามหน้าจอนะคะ ประมาณนี้ อืม โดยเราจะต้องสุ่มให้ครบ หนึ่งร้อย ครั้งนะคะ แล้วก็ต้องให้ได้การ์ดที่เราอยากได้ เราถึงจะเลือกใบที่เราอยากได้นะคะ ในคลิปนี้นะแคทจะมาแนะนำว่าเออพอเราสุ่มครบร้อยครั้งแล้ว การ์ดใบไหนเป็นการ์ดที่เราควรจะเลือกนะ ใบไหนเหมาะกับอาชีพไหนตามที่เราได้บอกไปข้างต้นแบบคร่าวๆนะครับ และเพราะอะไรด้วยก็มาสรุป support กันนะคะ โดยแคทขอจะเน้นแค่ฝั่งการ์ดสีม่วงด้านบนที่เป็นการ์ด MVP นะคะสำหรับการ์ดใบแรกที่อยากจะแนะนำนะคะ เป็นการ์ดนี้ค่ะการ์ดพีโอนี่นะ ก็การ์ดใบนี้ความสามารถทำให้ฮิตบวกหนึ่งร้อยอ่ะตรงนี้ทุกคนอาจจะดูแล้วแบบเออก็เฉยๆไม่ได้ว้าวขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยแต่คัดบอกเลยนะมันว้าวตรงนี้คือหลังจากที่เราเอาการ์ดไปอัพดาวนะคะ จะมีแถวความสามารถเพิ่มขึ้นมา นั่นก็คือ skill damage บวก สิบเปอร์เซ็นต์ค่ะ บวกเป็นเปอร์เซ็นต์เลยนะทุกคน damage อะเออ อันนี้คือทำให้การ์ดดีมากๆเลยนะคะสำหรับการ์ดใบนี้นะเหมาะกับอาชีพสาย skill ทั้งหลายเลยนะทุกคน ไม่ว่าจะเป็นชูล่า Wizard Knight เจเน อะไรประมาณเนี้ย ตัวไหนที่มันกดเป็น skill ออกอะไรเงี้ย ก็คือแนะนำเลยนะคะ อย่างที่บอกถ้าอันไหนอาชีพไหนเราอยากใช้ skill เป็นหลักนะการ์ดใบนี้เป็นการ์ดโนหนึ่งที่เราจะต้องเลือกนะคะทุกคน ต่อกันที่การ์ดใบที่สองนะคะ การ์ดสปาชายนะคะไออันเนี้ยการ์ดใบนี้บอกเลยนะว่าเหมาะกับสายแทงมากๆ คือไม่ว่าเราจะเป็นพีพีเออที่มีแทงด้วยหรือจะเป็น Royal Guard นะคะ หรืออาชีพอื่นที่เราจะอัพเป็นสายแทง ความสามารถของการ์ดใบนี้คือเพิ่มเลือด หนึ่งพัน ลบ สิบห้า regen เลือด สาม นะคะ แต่พอเราเอาไปอัพดาวทำให้ความสามารถดีขึ้นเยอะมากก็คือมันก็จะเป็นเพิ่มเลือด สิบเปอร์เซ็นต์ ลบ สามสิบ แล้วก็มีโอกาส ห้าเปอร์เซ็นต์ ที่จะไม่โดนเวทด้วยเออบอกเลยว่าเหมาะทั้ง PVP สองโหมดมากๆ หรือจะเป็น จี วี จี ก็บอกเลยว่าดีแน่นอน คือนอกจากแทงแล้วอาชีพอื่นๆใส่ก็ได้เหมือนกันนะคะทุกคน เพราะมันเหมาะกับด้าน PVP โดยเฉพาะอยู่ ใบนี้ถ้าใคร PVP บ่อยช่วยได้เยอะนะคะ แล้วก็มีโอกาสได้ใช้ยาวๆด้วย การ์ดใบที่สามนะคะ การ์ด Doppelganger นะคะ การ์ดใบนี้เพิ่ม Attack Speed ให้เรา สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่พอเราเอาไปอัพดาวเท่านั้นมันจะเพิ่มเป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วย ที่สำคัญนะคะ ไม่ติด Max เอส พี ดี มันคือยังไง ก็ต้องบอกก่อนนะคะว่าตัวเกมนี้เนี่ยมันจะมี Max เอส พี ดี อยู่ที่ สี่ร้อยแปดสิบ แต่ถ้าเกิดเราใส่การ์ด Doppelganger เนี่ย มันก็สามารถทำให้เราทะลุได้ไปถึง เอส พี ดี ที่ ห้าร้อย นะคะ แล้วก็มันก็ทำให้เราโจมตีปกติแรงขึ้นอีก เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ และถ้า เอ จี เยอะกว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ จะทำให้โจมตีปกติแรงเพิ่มอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ นอกจากนี้เมื่อใส่คู่กับการ์ดอาร์โทสหรือเราเรียกว่าการ์ดบอสหมาน้ำตาลนะคะ ก็จะทำให้การโจมตีปกติแรงเพิ่มอีก สิบเปอร์เซ็นต์ คือสำหรับการ์ดใบนี้นะคะ อย่างที่เห็นมาเลย เหมาะกับสายตีไวทั้งหลาย สายเน้นแบบเป็นตี เออ แล้วก็สายพวกอัพเอจิมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หลักๆมันก็จะเป็นพวกแอดคีที่เราจะตี เน้นตีอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็มี snipe หรือจะเป็นเศษ auto spell เน้นตีไวอะไรอย่างเงี้ยก็ได้อยู่นะ แต่สำหรับการ์ด Doppelganger เนี่ยก็บอกเลยว่าอาจจะเน้นใช้แค่ช่วงต้นเกมกับกลางๆเกมมากกว่า อนาคตแคทว่าเราอาจจะต้องใส่พวกการ์ดอย่างอื่นแทน อย่างเช่นพวกการ์ดเดรกที่เป็นการ์ดพวกขนาดอะค่ะ จะเลือกใบนี้ก็ลองดูกันแล้วกันว่าเราอยากใช้อะไรยังไงไหมนะ มากันที่การ์ดใบสุดท้ายที่อยากจะแนะนำเนี่ยมาดูกันเป็นการ์ดบาฟเมตนะคะ ตัวการ์ดบาฟเมตความสามารถเพิ่มแม่นยำสิบ เพิ่ม damage ใส่ monster สิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็การโจมตีระยะประชิดจะเป็น เอ โอ อี ด้วยอาการ์ดใบนี้นะคะ บอกเลยว่าเหมาะกับพวกสายตีใกล้แล้วก็ตีไวทั้งหลายนะ หลักๆเลยอาจจะเป็นพวกไนคีแอดคีอะไรประมาณนี้ก็ได้ ใบนี้นะคะก็จะทำให้เราเคลียร์มอนไวมาก เน้นเคลียร์มอนเนาะเพราะเป็นตีปกติตีหนึ่งเป้ากลายเป็น เอ โอ อี แล้วเนาะสำหรับการ์ดใบนี้เนี่ยมันจะไม่มี up down นะคะทุกคน อันนี้มันอาจจะเน้นเป็น PVE มากกว่า ทุกคนก็ลองชั่งใจกันดูนะคะ แต่ว่ามันก็ทำให้สายตีใกล้ระยะประชิดที่ฟาร์มช้า ไม่เร็วเท่าไหร่ก็เป็นเร็วขึ้นเยอะมากเลยค่ะ ก็สำหรับการ์ด MVP ทั้งหมดนะครับ จริงๆใบอื่นมีอันที่น่าสนใจเพิ่มอีกหลายใบ แต่แคทว่าใน สี่ ใบนี้มีความน่าสนใจมากที่สุด แคทรู้สึกว่ามันเป็นการ์ดที่ควรจะมียืนพื้นไว้ก่อนการ์ดอื่นๆ การ์ดอื่นๆมันก็ยังมีอันที่ดีอีกนะทุกคน คือมันก็ตัดสินใจยากเหมือนกัน แต่ว่าถ้าเรามีการ์ดอ่าใน สี่ ใบนี้อะไรเงี้ย คือมันก็มีพื้นฐานที่ดีก่อนอะไรมันสำคัญกว่าประมาณนี้นะเพื่อนๆ แต่เพื่อนๆรู้สึกการ์ดใบไหนเฮ้ยอยากมีมากกว่าอะไรยังไงแบบเจาะจง ทุกคนสามารถแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยนะคะและคอมเมนต์ยังไงก็คอมเมนต์กันอย่างสุภาพด้วยนะครับ ใครฟังมาถึงตอนนี้ยังไม่กดไลค์กด subscribe ก็ฝากกดให้กันด้วยแทนกำลังใจขอบคุณมากเลยครับ ส่วนใครฟังมาจนจบแล้วก็ขอบคุณมากครับผมบาบุยไว้เจอกันคลิปหน้านะคะเจอกันแล้วก็เจอกันตอนเปิดเซิร์ฟบายจ้า